โอวาทของพระพุทธเจ้า รวมนะ รวมเพื่อให้ จำง่าย โอวาทพระพุทธเจ้ามี3อย่าง หนึ่งก็คือ เว้นจากทุจริต เว้นจาก ทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ชั่วนี่ให้เกิดบาปให้เกิดทุกข์ ไม่ดีหรอก เว้นไปเลย กำจัดทำลาย ให้หมดสิ้นไปดี สองก็คือประพฤติสุจริต ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ กายก็สุจริต ไม่ ลักไม่ฉ้อไม่โกง วาจาก็สุจริต พูดสิ่งที่เป็นสัจจะเป็นประโยชน์ ดีงามน่ารัก ไม่พูดคำให้ ขยะแขยงแสยงขน น่ารังเกียจ แสดงภูมิที่มันต่ำ ข้อสามก็คือ ทำให้ ตัวเองนั้น มีสุจริตใจ ผ่องใสสะอาด เมื่อใจผ่องใสสะอาดก็ ทำให้ ดำรงชีวิตอยู่ณวินาทีนั้นเป็นต้นไปนั้นก็มีความสุขมีความสงบ ทำไปเถอะ พระพุทธเจ้าสอนไม่ผิดแน่ เราทำตามและได้ผลดีแน่ ชีวิตเราต้องการสิ่งที่ดี เมื่อเราต้องการสิ่งที่ดีเราก็ต้องทำในสิ่งที่ดี ทำพูดคิดที่ดีให้มันเป็นสุขเป็นสุจริต เป็นความประพฤติดี ยิ่งทำใจให้ผ่องใสเนี่ย มัน ผ่องใสแล้วก็ให้เกิดความมองใจตัวเองก็ สุขสะดวกสบายโล่ง ไม่เห็นความขุ่นมัวในจิตใจ ถ้าขุ่นมัวอยู่ในจิตใจแล้วครุ่นคิดตลอดเวลา ครุ่นคิด แล้วก็เป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะว่าเราโลภอยากได้แต่มันก็ไม่ได้ให้มันเต็มที่สักที ความทะยานอยากเป็นตัณหา ทะยานอยากไม่จบ ตื่นก็อยากหลับก็อยากให้ลำบาก ก็ ถ้ามีความโง่ความหลงเข้าไปอีกก็หนัก แก้ปัญหาไม่เป็น เกิดมาทั้งที ทำชีวิตนี้ให้มีแต่ความทุกข์ทรมาน สุขดีกว่านะให้เป็นสุจริต